เรียนผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน และผู้เข้าร่วมการประชุม เพื่อนำเสนอผลงานการวิจัยระดับนานาชาติ ระดับชาติ ดิฉันนางสาวอรพรรณยืนยง จะมานำเสนองานวิจัยเรื่อง การศึกษาขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครู ศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี วัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่ 1 เพื่อศึกษาขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ข้อที่ 2 เพื่อเปรียบเทียบขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี จำแนกตามตำแหน่ง อายุ และประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน สมมุติฐานการวิจัย ข้อที่ 1 ครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครู มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูกศน.ตำบล 2. ครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูที่มีอายุระหว่าง 31-45 ปี และครูที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปี 3. ครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 11 ปีขึ้นไป มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 6-10 ปี และครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 1-5 ปี กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรอิสระ ปัจจัยส่วนบุคคลของผู้ตอบแบบสอบถามได้แก่ ตำแหน่ง อายุ ประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน ตัวแปรตาม ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี ทั้ง 7 ด้าน วิธีการดำเนินการวิจัย ในการวิจัยครั้งนี้ใช้ประชากรในการวิจัยได้แก่ ครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี จำนวน 9 คน ซึ่งเป็นผู้ที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครู 1 คน ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน 2 คน และครูกศน.ตำบล 6 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลในการวิจัยครั้งนี้ เป็นการสอบถามความคิดเห็นของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี แบ่งเป็น2ตอนดังนี้ ตอนที่ 1 ข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถาม และข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับสถานภาพของผู้ตอบแบบสอบถาม ตำแหน่ง อายุ และประสบการณ์ในการทำงาน มีลักษณะเป็นแบบเลือกตอบ ตอนที่ 2 เป็นแบบสอบถามเกี่ยวกับขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ตามความคิดเห็นของครูจำนวน 7 ด้าน คือ ด้านค่าตอบแทนและสวัสดิการ ด้านโอกาสความก้าวหน้า ด้านความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชา ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ด้านสภาพการทำงาน ความมั่นคงในการทำงาน และด้านความสำเร็จในการทำงาน การวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติ การวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถามใช้สถิติคือค่าเฉลี่ย ค่าความถี่ ค่าร้อยละ 2. การวิเคราะห์ข้อมูลสภาพขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ใช้สถิติ ค่าความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 3. การเปรียบเทียบขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสระบุรีจำแนกตามตัวแปรอิสระ ตำแหน่ง อายุ และประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน โดยเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยประชากร สรุปผลการวิจัยและข้อค้นพบ จากการวิเคราะห์ข้อมูล การวิจัยขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน ของครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวิหารแดงพบว่า ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูโดยรวม มีค่าเฉลี่ย 3.85 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.47 โดยรวมอยู่ในระดับมาก ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูที่มีค่าเฉลี่ยสูงสุด คือ ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน มีค่าเฉลี่ย 4.40 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.43 โดยรวมอยู่ในระดับมาก ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูที่มีค่าเฉลี่ยต่ำสุด คือด้านความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชา โดยมีค่าเฉลี่ย 3.48 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน 0.85 อยู่ในระดับปานกลาง สรุปผลการวิจัยและข้อค้นพบ การเปรียบเทียบขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูจำแนกตามตำแหน่งอายุ และประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมีดังนี้ 1. จำแนกตามตำแหน่ง มี 3 กลุ่มคือข้าราชการครู ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล ซึ่งพบว่าข้าราชการครูมีค่าเฉลี่ย ขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูกศน.ตำบล 2. จำแนกตามอายุมี 3 กลุ่มคือ อายุน้อยกว่า 30 ปี อายุระหว่าง 31-45 ปี และอายุ 45 ปีขึ้นไป ซึ่งพบว่า ครูที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป มีค่าเฉลี่ยขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน สูงกว่าครูที่มีอายุระหว่าง 31-45 ปี และครูที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปี 3. จำแนกตามประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมี 3 กลุ่มคือ มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 1-5 ปี มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 6-10 ปี และมีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 11 ปีขึ้นไป ซึ่งพบว่า ครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 11 ปีขึ้นไป มีค่าเฉลี่ยขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน สูงกว่าครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 6-10 ปี และครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 1-5 ปี การอภิปรายผลการวิจัยข้อที่ 1 จากการศึกษาสภาพขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครู พบว่าโดยรวมอยู่ในระดับมาก ทั้งด้านค่าตอบแทนและสวัสดิการ ด้านโอกาสความก้าวหน้า ด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน ด้านสภาพการทำงาน ด้านความมั่นคงในการทำงาน ด้านความสำเร็จในการทำงาน และด้านความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชาอยู่ในระดับปานกลาง ทั้งนี้อาจเนื่องจากการบริหารงานบุคคลของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิหารแดง จังหวัดสระบุรี มีการบริหาร อย่างเหมาะสมเป็นธรรม ผู้บริหารเข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล มีหลักเกณฑ์การประเมิน และสร้างขวัญกำลังใจ 2. การเปรียบเทียบขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครู จำแนกตามตำแหน่ง อายุ และประสบการณ์ในการปฏิบัติงานพบว่า ข้าราชการครูมีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ครูกศน.ตำบล ครูที่มีอายุ 45 ปีขึ้นไป มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูที่มีอายุระหว่าง 31-45 ปี และครูที่มีอายุน้อยกว่า 30 ปี ครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 11 ปีขึ้นไป มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงกว่าครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 6-10 ปี และครูที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงาน 1-5 ปี ทั้งนี้อาจเนื่องมาจากครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครู มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานสูงสุดนั้น อาจเป็นเพราะการเป็นครูที่มีตำแหน่งเป็นข้าราชการครูรู้สึกถึงความมั่นคงทำให้มีขวัญและกำลังใจดีกว่า รวมถึงการเป็นข้าราชการครูเป็นตำแหน่งที่มีประสบการณ์ในการปฏิบัติงานมากกว่า แตกต่างจากครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน และครูกศน.ตำบล ข้อเสนอแนะในการวิจัยในครั้งนี้ ข้อที่ 1 จากการวิจัยพบว่าสภาพขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดสระบุรี ด้านความสัมพันธ์กับผู้บังคับบัญชาอยู่ในระดับปานกลาง ผู้บริหารจึงควรนำข้อมูลสารสนเทศที่พบ ไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาการบริหารจัดการ การจัดกิจกรรมของสถานศึกษาร่วมกัน เพื่อให้มีโอกาสสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้บังคับบัญชา และผู้ใต้บังคับบัญชา 2. ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี ควรมีนโยบายการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมให้มากขึ้น เปิดโอกาสให้ครูแสดงความคิดเห็น สร้างบรรยากาศในการทำงาน การประเมินคุณภาพงานแบบกัลยาณมิตร 3. ผู้บังคับบัญชาควรรับฟังความคิดเห็นของผู้ปฏิบัติงาน และควรมีการติดตามผลประเมินผลอย่างเป็นระบบ มีเกณฑ์การประเมินความดีความชอบ ที่ใช้เกณฑ์การวัดผลการทำงานอย่างเหมาะสม ขอจบการนำเสนองานวิจัยเรื่อง การศึกษาขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงานของครูศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวิหารแดงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ